ก็ต้องกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมสาวโซเชียลแคมที่ น่ารักทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่น skin ปืนลูกซองนี้นะฮะ อ้าวแหลกครับ skin ปืนลูกซองนี้ฮะ ลองเล่นดู เนี่ยฮะไม่ต้องถามนะครับว่าผมลงไกลทำไมครับ ก็ เพื่อมาเปิดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ คือแบบว่าผมไม่อยาก จะเล่นกับ ผมไม่อยากเล่นกับแบบ คนไก่ๆก็เลยคนลงคนเดียวนะอันนี้ เล่นจับแบบคู่แต่ว่าลงคนเดียวนะ เจ๋งอะโชว์ความเก่งทำไมหรอ จะโชว์ให้เด็กมันดูหน่อย ก็ มันใกล้จะ <laughs> อันนี้นะครับ อะไรวะ วงมันกำลังจะบีบฮะผมก็เลยต้องรีบหน่อย ของก็ยังเก็บไม่ค่อยได้เยอะนะครับผมก็ ต้องวิ่งก่อนตอนนี้นะฮะ เฮ้ยเหมือนมีคนครับ เดี๋ยวเจอลูกซองพันเมตรนะอย่านะ คือแบบว่าวันนี้ก็ไม่อยากจะโม้อะไรมากก็มาเล่นให้ดูนะ skin ลูกซองแบบ ได้มาฟรีๆนะครับ ไม่ต้องถามถึงแบบ ไม่ต้องถึงแบบ พวกมือซีจีจีอะไรนะ มือผมก็เอาอยู่ครับเพิ่งหัดเล่นในคอมด้วยโคตรแจ๋ว คือแบบว่า โชว์ยิงหัวด้วย ยิงหัว ยามาเหรอ ยามงยามาน่ะไม่ได้กินผมหรอก ถ้าโม้เยอะถ้าพูดเยอะก็เดี๋ยวหาว่าผมโม้อีกไม่เอานะ เฮ้ยเราจะเล่น กับ MP40 นะ ผมจะเปลี่ยนกับเป็น MP40 ด้วย นี่ทำไมหรอ นะ เอาออกเลย ทำไมหรอ เก่งพอ กระเป๋าก็ยังไม่ได้น้องๆ นี่พี่ทำไงอ่ะ แล้วขึ้นพีคมานะฮะ คนน่าจะถอยหลังหมดแล้วฮะ คือแบบว่า <laughs> มาเปิดต้นแบบ เปิดคลิปตรงแบบคนจะกำลังจะหมดนะฮะ ตอนนี้ป้าของผมมาก็จะได้ยินเสียง3ล้อนะฮะ รถแรงรถแรงฮะ โอ้ไม่โอ้โห ไม่มีเกาะ เวลหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะ ค่อยมาจับใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร ไม่หรอนี่ แล้วก็ เก็บไปนะ โอ้มีแต่ อะไรวะเกาะหนึ่งให้ผมอะครับ โอ้อะไรวะ ให้ทำไงเนี่ยท่านผู้ชม ของเขาก็น่าจะเก็บไปหมดแล้ว เศร้าคือ ไม่มีเกาะใส่อ่ะ จะร้องไห้ แม่ เฮ้ยใครเอาหมวกมาไว้ตรงนี้วะ โอ้เวลากูจะอัดคลิปมือเองทำให้กูวุ่นวายจังเลย นี่มารีวิวใส่ แบบ เอ้ยได้กระเป๋าอยู่ไม่เป็นไร ฮะผมได้กระเป๋าอยู่ฮะ ไม่เอา โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยอยู่ ได้กระเป๋าสามมา เอ๊ะไม่เป็นไรเรามี ใช้อัพเกาะ ไอ้ มีไอ้ ซ่อมเกาะอยู่ อะไร โชว์หัวได้อยู่หรอก ไม่อยากจะยิงหัวโชว์ว่า เดี๋ยวผมว่าผมโปรอะครับ ใช่ เฮ้ยเอ้า กดผิดครับกดผิดท่านผู้ชม เฮ้ยอย่า ปื๊ดนี่ไม่อยากจะโชว์ว่าความฝีมือมันเก่งอ่ะ ก็เพิ่งเล่นเองอ่ะ ทำไมหรอ เก่งอยู่แล้วล่ะ เฮียผมบีบแล้ว เกาะก็ไม่ได้อัพไอ้ห่า ไปแล้วกู เฮ้ย เศร้าใจอ่ะ ไม่เห็นคนอยาก โดนลูกกระสุนเข้าเบ้าหน้าครับ นะ อุ้ยเลโซนเราต้องเข้าบ้านนะฮะ ต้องเข้าบ้าน โอ้ย อะไรเนี่ย เราจะไม่โดนเลโซนเราจะไม่โดนเลโซนตายจอ นะฮะเราก็ต้องมาพักอยู่แถวนี้ก่อน เพื่อ โอ้ ถ้าใครอยากเล่นในคอมก็เล่นได้ครับแต่มัน เล่นยากนิดนึง เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็น ไอวอล เอ้ย เป็นไงอยากดูโชว์เอ้ยเอ้ยเจอคนแล้วเจอคนแล้วเจอคนแล้ว พอดีพอดี ไหนหรอมาหน่อย มาหน่อย อยากโดนยิงอ่ะอยากโดนยิงอ่ะ เออเดี๋ยวมึงเจอ เจอคนละ เข้าหัวเข้าหัว โอ้ โอ้ เข้ามาหรอ กดยิงกดไปดิ ทำไมหรอไม่เจ็บอ่ะไม่เจ็บ ไม่เจ็บมาไม่เจ็บมา มึงยิงอะไรมึงยิงอะไรมึงยิงอะไร เอ้ย โอ้โอ้ มีคนลอยหลังผมอ่ะโอ้ เมื่อกี้มีคนลอยหลังผมนะ โอ้โอ้ดูครับ ท่านผู้ชม ชาวเอลผมโดนหลอย ผมโดนหลอยจริงๆนะผมไม่ได้มาตบไก่นะอันนี้ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเพียงเป็นเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันผมคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาเล่นใหม่แก้มือครับ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆมานะครับผมจะได้มีกำลังใจกดแชร์นะครับถ้าถึง50ไลค์ผมก็จะมาทำอีกนะครับยิงหัวล้วนๆเลยครับ ก็ไปแล้วนะครับ